สวัสดีครับ นี่คือเรทมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 5 มกราคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin เรทเนี่ยกูรูกจิ้งเขามองมวยไทย7สีไปในทิศทางใดถือว่าเป็นข้อมูลที่ FC แฟนมวยไทย7สีพลาดไม่ได้หงแดงมองว่ามีความสำคัญนะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเรทเนี่ยพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตมาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่คู่หนึ่งนะคู่หนึ่งเจอกันที่พิกัดน้ำหนัก105ปอนด์106ปอนด์นะ FC เพชร3เพชรมวยไทยวันนี้เจอกับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย เรทเนี่ยเปิดมาเพชร3ต่อ2-1นะกูรูกจิ้งเขามองไปที่เพชร3นะมองไปที่เพชร3เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมสรีระรูปร่างดีขาแรกขาลุยลูกพยายามเขาบอกว่าดีมากๆอาวุธนี่หนักแรงทุกลูกเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวศอกในเหนียวแน่นภายใต้การสนับสนุนของกล้วยฉวางทำให้เพชร3วันนี้ราคาขยับถึง 2-1 นะมองว่าน่าสนใจไหมมองว่าน่าสนใจแล้วก็น่าต่อส่วนเพชรนพเดชนะเพชรนพเดชนี่เป็นลูกศิษย์ของพิยะเกียรติเพชรนะ หงแดงมองเพชรนพเดชนี่เป็นมวยขวาไฟเตอร์เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในเหนียวแน่นสรีระรูปร่างดีนะเก๋าเกมพอสมควร อาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกเรทเปิดมาเป็นรองมวยคู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งเป็นเพชร3เบียดเฉือนชนะคะแนนเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยมานะวันนั้นเฉียดฉิวมากๆชิงแชมป์102ปอนด์ SKS Super Fight เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้มาเจอกันเป็นคู่2เรทเปิดเป็นรอง 2-1 มวยคู่นี้ต่อนะหงแดงมุมมองหงแดงหงแดงบอกให้ต่อไปที่เพชร3ชอบลูกพยายามชอบลูกหัวจิตหัวใจนะขาแรกขาลุยโหดเกินพิกัด วันนี้หงแดงมองเพชร3จะได้รับการชูมือในที่สุดชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2เนี่ย เพชรรุ่งแสงวีวินยิมวันนี้เจอกับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทย123ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลทเปิดหน้าเลทเปิดเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยต่อ19กูรูเขาจิ้งเขามองไปที่ เด็กดอยนะเด็กดอยนี่เคลื่อนไหวบ่อยมากเป็นมวยประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเป็นมวยซ้ายอาวุธนี่หนักแรงทุกลูกเป็นมวยต้นๆดีกว่านะหมัดนี่เช็คบินคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลา ที่สำคัญคือเคลื่อนไหวบ่อยขณะที่เพชรรุ่งแสงวีวินยิมเนี่ย เป็นเทรนเนอร์นะ FC เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่วีวินยิมสมุยเนี่ยเป็นเทรนเนอร์แล้วก็ หาดีนะหาดีหาทางหาเงินหา job พิเศษว่างั้นเถอะมาต่อย มวยไทยในรูปแบบ5ยกชกในปีนี้มาหลายไฟนะ แพ้นอกยก4เพชรจตุรัส ซับปรีดาชนะเพชรสงวนเอราวัณสุดท้ายแพ้นอกเพชรสงวนเอราวัณเป็นมวยอาวุธดีนะ FC เป็นมวยเก๋าเกมอาวุธดีร่างกายนี่หงแดงมองว่าดีมากๆนะเป็นเทรนเนอร์แล้วก็มาชกมวยไทยร่างกายนี่ถือว่าดีดีมากๆด้วยถามบอกมวยคู่นี้เพชรรุ่งแสงนี่ดูว่าเก๋ากว่านะเป็นมวยขวา คลาสสิกหลากหลายแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นศอกนี่คมกริบ มวยคู่นี้เรทเปิดเด็กดอยต่อ19วันนี้หงแดงให้สวนรองไปที่เพชรรุ่งแสงนะ หงแดงมองว่าเพชรรุ่งแสงนี่อาวุธมวยกระดูกมวยเบอร์มวยไม่ได้เป็นรองเลยร่างกายชั่วโมงนี้ก็ไม่ได้เป็นรองนะเพราะว่าขณะที่ทำไมถึงบอกว่าไม่ได้เป็นรองเพราะว่าขณะที่ ไม่ได้ชกมวยก็เป็นเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์นี่คุณจะร่างกายคุณต้องดีนะการล่อเป้านู่นนี่นั่นต้องดีแล้วกลับมาชกมวยไทยประมาณ 3-4 ไฟต์แล้วก็ทำได้ดีวันนี้หงแดงให้สวนรองไปที่เพชรรุ่งแสงนะหงแดงมองว่าอาวุธเยอะหลากหลายกว่าศอกคมแม่นยำหัวจิตหัวใจดีนะ มองว่าวันนี้มาต่อยมวยไทยเจ็ดสีมาสู้ไม่ได้มานอนหงแดงมองว่าเพชรรุ่งแสงวันนี้สู้ได้แล้วก็น่ารอมากๆทีเด็ดมีนะเป็นมวยมีทีเด็ดวันนี้เพชรรุ่งแสงจะเบียดเฉือนชนะเด็กดอยที่เอ็นมวยไทยเลทเปิดเด็กดอยต่อ19วันนี้สวนรองไปที่เพชรรุ่งแสง มาที่คู่3คู่3สิงห์สอโชคมีชัยเจอกับฉมวกเพชรแอดสันป่าตอง131เลทเปิดหน้าเลทเปิดสิงห์สอโชคมีชัยต่อรอง สิงห์สอโชคมีชัยนี่ขวานะ FC เป็นมวยขวาอาวุธดีสมองมวยหลักเหลี่ยมขณะที่ฉมวกเพชรเนี่ยสมองมวยหลักเหลี่ยมเหมือนกันเป็นมวยฝีมือซ้ายซ้ายจัดจ้านวันนี้ฝีมือขวาเจอฝีมือซ้ายเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3นะประเภทเตะหมาไม่ร้องพูดตรงๆนะเป็นมวยที่เป็นมวยอาวุธไก่จิกนะชิงไหวชิงพริบใครหลุดใครหลวมไม่ได้นะถ้าหลุดถ้าหลวมหมายถึงว่าแพ้เป็นมวยที่โอ้โหอาวุธเนี่ยมองว่าชิงไหวชิงพริบอาวุธไม่ใช่หนักแบบเลือดท่วมจอที่บู๊ดุดันอะไรทำนองนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นมวยชิงไหวชิงพริบวันนี้มวยคู่นี้เรทเปิดต่อรองนะหงแดงให้ต่อไปที่สิงห์สอโชคมีชัยชอบอาวุธหลากหลายรูปร่างดีสรีระดีสมองมวยหลักเหลี่ยมไอคิววันนี้เบียดบทเบียดบท ขอบอกว่าเบียดคู่ขี้มากๆวันนี้ให้ต่อไปที่สิงห์สอโชคมีชัยชอบนะชอบความรวดเร็วชอบ หงแดงมองว่าทัศนคติและมุมมองของ สิงห์สอโชคมีชัยเนี่ยดูดีกว่า ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่คู่เอกถือว่าเป็นคู่เอกศึกล้างตานะเคยแพ้ชนะกันมาที่ช่อง7นี่แหละวันนั้นชิงแชมป์135ปอนด์ช่อง7นะมวยคู่นี้ชิงแชมป์135ปอนด์ช่อง7เป็นจอมผ้าเบรกคอมแพคนะเบียดเฉือนชนะเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนเบียดเบียด วันนั้นนะ ต้นๆเนี่ย คู่ขี้สูสีปลายๆเนี่ย เป็นจอมนะเอาอยู่ เกาะเกี่ยวตีเกาะเกี่ยวตีสุดท้ายนะ เพชรทองหล่อหนีไม่ออกแพ้ไม่ได้แชมป์135ช่อง7วันนี้เลทเปิด จอมผ้าเบรกต่อ 3-2 จอมนี่ไฟเตอร์เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวอาวุธเนี่ย ในถือว่าเป็นทีเด็ดส่วนเพชรทองหล่อนี่ซ้ายครบเครื่องแข้งซ้ายหมัดซ้ายสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ แต่ปัญหาของจอมปัญหาของเพชรทองหล่อคือไม่ขยัน อาวุธดีนะแต่ไม่ค่อยขยันเจอเขาวงในเนี่ยไม่ชอบดิ้นไม่สู้ไม่หือไม่อือ มันเลยทำให้สถานการณ์ตกเป็นรองเลทเปิดวันนี้จอมต่อ 3-2 วันนี้หงแดงให้ต่อไปที่จอมชอบนะชอบลูกขาแรกขาลุยชอบเบียดแรงทุกเม็ดวันนี้ จอมจะเบียดเฉือนชนะเพชรทองหล่อศิษย์หลวงเพชรน้ำฝนเลทเปิดจอมต่อ 3-2 วันนี้ให้ต่อไปที่จอมผ้าเบรกคอมแพค นี่คือ เรทมวยไทย7สีอาทิตย์ที่5มกราคม68อัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะชอบหนึ่งชี้ชัดไปที่เพชร3เพชรมวยไทย วันนี้แกร่งแรงทั่วแผ่น จินตนาการ มุมมองทัศนคติลูกพยายามดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยเลทเปิด เพชร3ต่อ 2-1 ให้ต่อไปที่เพชร3ชอบ2นะ ชอบสิงห์สอโชคมีชัยชอบอาวุธหลากหลาย ครบเครื่องนะ ทัศนคติมุมมองเกี่ยวกับการชกมวยหนึ่งดูดี วันนี้สิงห์จะเบียดเฉือนชนะ ฉมวกเพชรแอดสันป่าตองเลดเปิดสิงห์ต่อรองชอบ2ชอบไปที่สิงห์สอโชคมีชัย ส่วนชอบ3ชอบไปที่จอมผ้าเบรกคอมแพคซื้อไปที่แกร่งแรงทั่วแผ่น อาวุธนี่หนักแรงกว่าเลดเปิดต่อ 3-2 ชอบ3ให้ต่อไปที่จอมผ้าเบรกคอมแพคส่วนชอบ4ให้รองไปที่เพชรรุ่งแสงวีวินยิมชอบไปที่ลูกแข็งแกร่งศอกคม เป็นมวยอาวุธดีสมองดี หนักแรงทุกเม็ดวันนี้หงแดงมองว่าเก๋ากว่าจะเบียดเฉือนชนะเด็กดอยที่เอ็นมวยไทยสนุกนี่คือชอบ4นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่5มกราคมอัปเดตล่าสุดพร้อมเรทอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ